โอเค เดี๋ยวบอกโกวันนี้ก่อนก็คือวันนี้เรามาสบายๆมากๆ เราจะเล่น quest เนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็แน่นอนว่า พี่ wriothesley ของเรามาแล้วนะคะ ดังนั้น ป่ะ ดี สบายๆทุกคน วันนี้คือชิล ดีใจจังเลย <laughs> please มาได้แล้ว ยังไม่อีก โอ้โห กู skip เร็วๆเลยนะ อุ้ย ได้ปะเนี่ย <laughs> กูไม่ กูคิดในหัวแล้วนะ ตอนแรกก็แบบหลุด ต้องมีตัวหลุด rate มาหากูแน่เลย ปรากฏว่าไม่ว่ะ โชคดีกว่านั้นว่ะ เปลี่ยน <laughs> หรอ
You got a side job for me? Sure thing.
Holy shit ขออนุญาตค่ะ เอาแต่งตัวโคตรเท่เลยว่ะ ขออีก โอ้ ควงกุญแจมือป่ะมึง จับหนูไป <laughs> ไป quest เนื้อเรื่องก่อนเด้อ อันไหนว่าเนื้อเรื่อง เดินมาอย่างหล่อ ไว้ปีกทุเรศไม่เอา <laughs> ทำไมกูรู้สึกว่าสีเขียวมันใส่กับใครก็สวยวะ
I prefer to see our meeting today.
โอ้
I assume you see it the same way, Miss Furina?
โอ้ โอ้อ่านว่าอะไร <laughs> อเล็กชิโนอ่านว่าอะไรวะ
Not worry, you will become.
Now that's
Are you leaving now? In that case, please take this cake as a token of my personal gratitude.
โอ้ ได้เค้กส้ม ว้าว อ้าว
That was a refreshing sleep.
มันสูงกว่านิดนึงปะ
Paimon's
เออว่ะ กูยังไม่ได้ลองเล่นเลย โอ้ fuck วิยังชอบเอ้ยทำไมข้างหลังนี้เราไม่เคยมาเหรอวะอ้อยมีเพชรอยู่ข้างบนถือถือดูดูโอเค เสียงน้ำไหลลิน
Neuvillette, we're ready.
You have come just as promised.
เอ๊ะ ทางเข้าคุก เรากำลังจะไปสู่คุก โอ้นี่คือชุดนักโทษเหรอเนี่ยไอ้ชุดผู้คุม <laughs> ชุดนักโทษ ชุดผู้คุม เฮ้ย เราแต่งตัวคล้ายๆกันเลยนะครับผม <laughs> ถ่ายรูปเป็นนักโทษจริงเหรอเนี่ย เอ้า <laughs> ตาเบลอชิบหาย นี่ไพมอนด้วยเหรอ <laughs> มึงมาเข้าคุกนะไอ้เวร หน้ามั่นไปไหนเนี่ย เฮ้ย เป็นนักโทษนี่ เอ้าเขาไม่ต้องมีผู้คุมถือกุญแจอะไรใส่กูเลยอะไปค่ะ เราไม่มีใครจับเราจริงๆเนี่ย <laughs> ไม่ต้องมีกุญแจมือเลยโคตรเท่ แทแท ดาดา แท ดา ดา หล่อดาวลาก เฮ้ย
Prisoners number 7459 and 7560.
โอ้
Welcome. Oh, no need to be anxious.
เสียง
These Gardemeks aren't here to attack you. In fact, they're here as your honor guard. Well, I'm willing to imagine that the weather is as good outside.
เสียงดีมาก
This label of criminal is nothing but one of many identities.
อย่าบอกนะ ที่นี่คือร้านอาหารคนในคุกอะ
And being criminally inclined here.
จริงปะเนี่ย
Is it?
Please remember that in the fortress. Now, we've arrived at a very important place, the Coupon Cafeteria.
โอ้
You can come here and claim one welfare meal each day.
อุ้ย ร้าน
Welfare meal?
อ้าว
You mean it doesn't cost anything?
That's right.
โอ้ได้กินข้าวฟรี ด้วย
Criminals are essential.
ฮะ บาทแบรนด์ โอ้พนักงานเหรอเนี่ย ขออาหารหนึ่งชุดค่ะ ฮะ อุ๊ย ข้าวกล่อง เก๋
This place is known as the Pankration Ring.
สังเวียนมวย what the
Sometimes we have criminals who have more energy than they know. So, instead of leaving them to their own devices, we've provided them.
Pankration matches?
อ๋อ
And you can earn extra coupons?
คื อมีสนามมวยให้แบบว่าแก้เครียดกันด้วย
But I must warn you that your sentence will.
เหรอ นี่มันมหาลัยคนคุกนี่หว่า
So, did you set this place up too?
Therefore, the Fortress of Meropide. There's no need for me to get into specifics about the production process.
กูจะมาเป็น แรงงานในนี้เหรอ
Let's move on. The tour continues over this way.
อุ๊ย ยิ้มน้อยอ่ะแก ระมุนปื้อเอาลินี่ เฮ้ย
<laughs>
เอาโดนจับเหรอ เรื่องอะไร <laughs> ตาโตเลยสัส เฮ้ย
Oh!
เอ้า ทำไมมาอยู่ในคุก เหรอคะ
Oh, you really scared me there. I didn't.
The only thing you should be seeing is the work in front. Oh?
<laughs> It's not.
ทำไมลินนี่มาอยู่ในนี้ ทำงานอยู่ในคุกเหรอเนี่ย เด็กน้อย
Your Grace? What are you doing in the infirmary at a time like this?
อุ๊ยกระเป๋าน่ารัก
Oh no.
Not yet, unfortunately for you.
Oh. <laughs> Then you...
Allow me to introduce you. This is the infirmary, and Sigewinne here is the Fortress of Meropide's head nurse.
Siege วีน โอ้โห ชื่อ Siege วีน
Hello, new faces. They call me the head nurse, but you should at least try to be excited.
ล่าเริงเข้าไว้นะ ติดคุกแล้วยังต้องล่าเริงอยู่อีกเหรออู้อ๋อโรงแบบเป็นห้องพยาบาลอะไรอย่างงี้ปื้อแล้วลินนี่มัน อย่าบอกนะว่าลินนี่มาเป็นสายสืบให้ใคร <laughs> กินข้าวกล่อง
What do you think of the food?
ว้าว
Does it meet your expectations?
กล่องมันดูไม่น่ากินเลยอ่ะ
Wow, it looks delicious!
อ๋อแต่ของกินข้างในน่าดู
Neuvillette made it.
After this, you two will just be inmates here.
<laughs> ทำตัวเป็นนักโทษที่ดีด้วยเนาะ หนูจะไปส่องดูผู้คุมทุกวันเลย ค่ะ
You have heard.
โอ้ฮัลโหล เครื่องอะไรโคตรเท่เลยว่าอย่างนี้เป็นนักโทษงานของนักโทษดีขนาดนี้เลยเหรอ
Okay, you got this! Great! Now we can report back.
สนุกจัง <laughs> เป็นนักโทษในเกมแฟนตาซีแบบนี้นะฮัลโหลลินี่ลินี่
Hey, over here.
โหมึงแอบแบบ
My brother simply can't stand to be away from me.
เลนเน็ตก็มาด้วย
It's not just Lynette. Freminet is also here. Do you still remember him?
เฟรมิ เนตก็มา
Oh, you mean that diver from the House of the Hearth, right?
เอ้ามากัน 3 คนเลยเห รอ
Now hurry!
Some even say that the entire fortress exists just to protect it.
ก็คือเขาตั้งใจเข้า คุกนั่นแหละ เขาตั้งใจมาเข้าคุกเพื่อมาสืบนั่นแหละเหมือน เรา
The House of the Heart. Huh, too slow.
ทละอัน กูเหลือจะเชื่อ อุ๊ย
Falling into the abyss.
กู <laughs> ตาย ผู้คุมค่ะ มีคนตายในคุกค่ะ ชิบหาย เฮ้เอาของชายใช่ไหม เราเก็บของชายไว้ เอ้า เฮ้เอ้า เราเห็นภาพ อุ้ยน่ากลัวแท้ ยืนท่าอีสปอร์ตเป็นอะไรกันหมดว่าคน เอ้ามางาน battle สนามมวย เราเห็นภาพพวกนี้ได้เพราะว่าเราถือนั่นไว้อยู่หรือเปล่าวะ ถือ vision ของ Childe เอาไอ้หมอนี่มาคุกไม่ทำงานทำการอะไรเลยเว้ย ไหนทำอะไรบ้างตรงนี้ สู้กับใครได้บ้าง ต่อยนี่ก่อนเลย แมว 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 เสร็จละ
That's it. Paimon doesn't even have the energy to talk anymore.
แล้ว คนอื่นไม่เห็นทำงานเลย กูเห็นยืนคุยกันแบบว่า เอ้า ไอ้นี่ก็ ยืนมองสักโป๊กหนึ่งสิ <laughs>
Wait! What?
โอ้
What in the world is this? What is this stuff? Meat? But it looks and feels so bizarre. What do you think is going on?
ใครจะ แดกลงวะอย่างเงี้ย ใครจะไปกินลงวะเนี่ยนี่คืออะไร บ้าโบ <laughs> นี่คือตอนเรานอนเหรอ
Hey, traveler,
ไอ้ไพมอนก็นอนไปด้วยเนี่ย
Paimon.
เอ้า เห็นอีกแล้ว คุณเจนยานทิพย์ ว้าว กำลัง ดู vision Childe Where's Childe โอ้โอ้ วิ่งไปใส่คะหนุ่ม หนีเหรอ โอ้ จะเอ ไม่เห็นเลย เฮ้ย มุมพระเอกยิ้มด้วย หนีเหรอ เอ้า สามคน ไอ้สามคนที่มันไม่ยอมคุยกับเราปะ อย่าไปเลยครับพี่ มันเสี่ยงนะครับเหรอ กูมั่ว ฮะ อะไร ผีหลอก
Terrible spot now as well.
Lyney's getting more and more panicked. We have to go.
โอ้ตายละ
Don't be like this, Lyney.
No. I'm the leader of this operation, and I'm the one.
ก็คือ
Hey, don't be reckless! Traveler, please.
I simply cannot allow Lyney. I have to go. I'll find a way to get them back.
โอ้ใจเย็นนะเดนเน็ตกับเฟรมิเน็ต เฟรมิเน็ตก็หนีออกไป ได้โดยที่แบบ
He's rushed out the door! After him!
โอ้ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปเสือกไปเสือก อ้าว ไอ้น้องแอบฟังอยู่นี่ อย่ายิ้ม <laughs> ตีปาก
Right.
เลย
I feel like we still have some room to make changes on these details.
It's not.
มันนะ
Is someone?
Pack everything up. Whoever's outside is eavesdropping.
อ้าว
Someone, please help! She...
นั่นแน่
Are you okay?
แหมละครกันละครกันใหญ่เอเวน
Come out and face me, wriothesley!
Wriothesley นั่นแน่หนุ่ม
Aren't we at an administrative office space?
What did you do to my sister? You can't mean you locked him outside in the sea?
I closed the fortress's gate to the outside world. That's all.
Freminet's a star diver, so he should be fine, right?
เอามาแล้วเหรอ ใครเอ่ย น่าจะเป็นลินเน็ต
Some space, please.
ขอทาง
Miss Clorinde.
Clorinde Clorinde.
Freminet.
เอ้า
Freminet.
เฟรมิเนตไปอยู่กลางทะเลมาเหรอ โอ้ยน่าสงสาร
What's going on? What is Clorinde doing here?
Clorinde Clorinde
Work.
Clorinde ทำงาน
Sorry about shooting you, Mr. Lyney. A flushed face, an accelerated pulse.
น้องเฟมิเนต
He must have consumed primordial seawater.
เอ้า
What?
Please, make some space. I'll need to give.
I'll talk to Clorinde while you get Freminet to where he needs to be.
แล้วเฟมิเนตมันไปแช่อยู่ในน้ำไอตัวนี้แม่งน่าสงสารกว่าเพื่อนเลยกูว่าอะไรวะเนี่ย
What's that look on your face?
No.
Oh, I'm just admiring your punctuality. Had you arrived just a few minutes late? How's the situation out there?
The water has changed. It's pretty much as expected. I was only out there a short time, so it wasn't too bad. But
Where was he when you
the abandoned zone at the end of the pipes. A good distance into the water.
โอ้โห
Closer than I thought.
I'm back, everyone.
เออลินเน็ตมาแล้ว
Lyney! Oh. Freminet? Is he? He'll be fine.
หืม
I'm in.
อืม
Where could Master Childe be?
มึงเรียกท่านเลยเหรอ ชายเนี่ยนะ เรียกท่านชายเลยเหรอ อ๋อ เอ้า ฉันเองมันคือฉันเองเหรอแวววุบป้าบเข้าไป โอ้ โอ้ ย้อนอดีต โอเค อ้าว อ๋อ โอเค <laughs> ดีนะมันไม่ยากมาก กูยิ่งโง่ๆอยู่
It's getting stuck on something.
ไปว้าวแล้วน้องมันต้องดำน้ำนานแค่ไหนเนี่ยอันนี้
Wait.
อุ๊ย
What the?
โอ้อา
My heart is racing, and it's getting harder and harder to breathe.
น้ำไอ้นั่นเหรอ น้ำทะเล บรรพกาลเหรอลูก
What's going on?
อุ้ย เอ้ย
No good. I have to get back. They still don't know anything about what's going on.
โอ้
If I turn back right now, I should still be able to make it.
เอาแล้วก็คืออยู่ใน อุ๊ย อุ๊ย ติดพิษ ติดพิษ ช่วยน้องด้วย น้องติดพิษ เอ้า ตัวม่วงเลย ตัวม่วงม่วงม่วงเลยนะ ไม่ถึง
I can't die here.
อ้า เออ ลอย
I have to push on.
เออ ตายได้เลยนะนั่น เอ้า ครอลินมาแล้ว คอริน คริน
So in other words... Mm-hmm. That's right.
โอ้ โอ้ทางลับเยอะดีเนาะ <laughs> กูเวียน
There's a hidden door here?
หัวมากตอนนี้
And a whole basement!
วี โอ้ โอ้ สามชั้น
Whoa! They all just went up one by...
Go on, have a look.
โอ้ เราได้มาเที่ยวฟรี
The indicators are now red. Although the gate still stands, some primordial seawater has already leaked out and mixed into the sea.
โอ้ ใช่ มันพร้อมระเบิดออกมาทุก เมื่อ มันมาแน่
If this continues,
และส่วนใหญ่ ถ้าตัวเอกไป ที่ไหน
soon it will no longer be able to hold back the primordial sea at all.
ถ้าตัวเอก ไปเมืองไหนตรงนั้นมักจะเกิด หายนะนะคะดังนั้น
Yeah, you know what the legends say.
เตรียมตัวไว้เลยเราได้วิ่งแน่นอน
If this place falls, then every...
Paimon really thinks everything's super cool.
What? อะไรอะ เมืองเหรอ เมืองใต้น้ำเหรอ คะ
Let's spice it up a bit. And here you go.
What a huge
เฮ้ย
ship!
โคตร สวยเลย
And found the secret. He called his nation Lemuria.
Delicious.
ราตรีสวัสดิ์ไม่ได้ฝันดีแน่ๆเลยกูว่า นั่นมา แล้ว
Out of my way! Get out of my way! What happened? Why is everyone running?
โอ้ โอ้
No idea, something must have happened.
มาแล้วนั่นกูบอกแล้ว
Stop asking!
เอาหนีหนีหนีน้ำน้ำ
Huh? Who's...
น้ำมาแน่นอนบอกแล้ว ตัวเอกไปที่ไหนหายนะที่นั่น กลัวมาก
Upon the gale.
กูกลัวสิ่งนี้มาก มันเป็นเกมกูจะกลัวทำไมเนี่ย
What happened? Why is everyone running around?
Please evacuate upwards and outwards, upwards and outwards. If you're Ready at the topmost layer, then try to move as far outwards as possible.
เกิดอะไรขึ้น เป็นเรื่อง What เอ้ ย
They're here.
Just like I said.
What happened?
โอ้ cutscene คุณพี่โชว์ของ นั่น
You're just in time. But be ready to run.
มาได้เวลาพอดี เตรียมตัววิ่งบอกมา ขอให้บอกเดี๋ยวกูวิ่งก่อนคนแรก อุ้ย โอ้ โชว์ของเลยคุณพี่ คุณผัว โอ้ย ลมแรงเนาะกระโปรงไม่เปิดด้วย โคตรเท่ ไม่ไหวมั้ง หนีสิครับ แต่น้ำสีสวยมาก โทษที ให้กูวิ่งยัง ยังเหรอ
3, 2, 1.
เฮ้ย มันหนังเรื่องไหนก็ไม่รู้อันเนี้ย โอ้
This won't hold it for long.
ประทับใจ
Find Neuvillette. Tell him the defenses are about to collapse.
ไปตามผัวอีกคนนึงมาช่วยเหรอ ด้วยความยินดี
Until he arrives, we're the last line of defense.
เอา โอเค วิ่งสิครับ เอ๋ วิ่ง
The gate. How long do you think it'll hold?
That depends on us.
แม่งเท่จัดเลย เราต้องไปตามผัวมาช่วยผัวอีกทีนะคะ ได้ ยินดีพี่นิว เกาหัวเลยกู
Neuvillette, why are you here?
เอ้า
Traveler, I need you to head to the Opera House immediately. Furina will soon be meeting with the Knave there.
เอ้า
You must protect Furina and make sure she doesn't spend too much time alone with her.
อ๋อ <laughs> คือเดี๋ยว The Knave จะมาหาฟูริน่าแล้วต้องไปช่วย
Will do.
อ่าฮะ
You have my sincerest gratitude.
จ้า อยู่คนเดียว ทำไมไร้ความมั่นใจขนาดนั้น เป็นเทพจริงปะเนี่ย ไอ้บ้า อีบ้า เห็นหน้ากูแล้วยิ้มเลย
Oh, so you two are the honored guests.
Of course.
It is my pleasure.
ผู้นำบ้านแสนอบอุ่น เป็นพ่อ ทำไมเป็นผู้หญิงถึงเรียก ว่าพ่อวะ
I've already prepared seats.
Perhaps you.
ฟรีน่าจะไม่เก่งเรื่องการเมืองหรือ เปล่า
Hold on. The water in the teacup is shaking.
ผีหลอก โอ้ผัวมาช่วยผัว โอ้
My thanks to you both. I will take it from here.
หาพร้อมกัน โหยอกแน่น
Sure you don't need a hand?
แน่นชุดจริงๆว่ะ ดูเด็
Quite sure.
Wow.
โอ้
So, what's your secret, huh? Let me guess. Nah, who knows? Maybe it's just your sense of responsibility.
Sounds about right.
เฮ้ยอยู่คนเดียวเลยเหรอ เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้คนนี้ทำไมไม่เป็นเทพวะ โอ้โหฉากมันแบบว่า MVP จัด
A day may come when the prophecy is fulfilled and the waters burst forth. But it is not this day!
มือสั่น
This ancient power could easily obliterate an entire race.
โอ้ ย พ่อหนุ่มหยุดน้ำ ว่ะ
A tsunami of fury would unleash endless catastrophe.
ดนตรีขนลุก โอ้โห ขนลุกมากเลยค่ะพี่นิว
This sentence is too severe. Forgive me for overruling it.
คนเดียวเลยอะโซโล่
You've still got some unfinished business.
No need to stay here if you have a pressing matter. We all know you.
Thank you. I hope everything went smoothly with the Fatui Harbinger.
ทำไมมึงไม่เป็นเทพน้ำวะไอเวนเนี่ย ทำไมเป็นฟูริน่าหรอ ฟูริน่าแม่งดูแบบว่าการเมืองก็ไม่เก่ง อะไรวะเนี่ย การเมืองก็ไม่เก่งแต่อาจจะสู้เก่งก็ได้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
Here you are, relaxing, drinking tea, and eating desserts as if it's all nothing more than a few stray bugs in your garden.
โดน ด่า
From the very beginning, you, the god Focalors, you have utterly
ทำตัววางจนน่าตกใจใช่
failed to take action.
กูสงสัยเหมือนกัน
You're wrong. I've never ignored the prophecy, nor have I just been passing the time.
I am not alone in my doubts, you know. Oh, great Hydro Archon.
I have my ways, and I've been working on them for all this time. Oh? Come over here, you little critter, you!
คือมาสอดแนมแล้วก็เห็นว่าอีนี่เล่นกับแมวอยู่ อย่างเงี้ยเหรอ
You dare to run from me? Stop right this instant!
My goal is just to discover the location of the Gnosis. But I didn't anything left unguarded is usually just bait. But
เอ้า
it's just as I guessed in the second before I struck. The Hydrognosis is not currently held.
โนซิสไม่ได้ อยู่กับตัวเทพ
In fact, this Archon doesn't seem like a god at all.
ไม่เหมือนเทพ
And I sense that she's under some kind of curse.
โอ้
Who are you? And what are you trying to do? Please don't kill me! I'm begging you, please!
I left the scene with ease. I'm sure we will work together someday.
เดินมาแล้วพ่อเดินมาแล้วครับ
He certainly returned quickly.
Neverland พี่นิว พี่นิว จัดมัน เอ้า นึกว่าจะแบบสักป้าบหนึ่งไม่เอาเหรอ
Neuvillette?
ฝนตกจ้า ลางไม่ค่อยดีเลยเนาะ ราชามังกรวารี เฮ้ เป็น มังกร
You may be closer to the truth than you think.
อ้าว เป็นไปได้
Oh? And what are you thinking?
เขาเป็นราชามังกรวารี
The dragon of...
โอ้ เป็นไปได้นะ ทรงผมเหมือนอยู่นะ
What? Huh?
ใช่เห รอ
Please do not be so surprised.
เออ ผมมึงดูไม่ปกติเลยอะ <laughs> น่าจะเป็นราชามังกรจริงๆ เป็นไปได้มาก ทรงผม
Neuvillette, are you...
I sincerely hope you'll be able to keep this a secret for me.
Right, of course.
ก็คือโนวิเลตเขาเป็นมังกรเหรอเนี่ย ดูหน่อยดิ เป็นไปได้นะมังกรอะ มาดิ กูว่าอยู่ทรงมันแบบว่า <laughs> ผมมันไม่ค่อยปกติเนาะ โอเค เรายืนล้อมให้สาวๆยืนล้อมโคตรเท่ ให้รู้ว่าเนื้อหอมมากอะไรอย่างงี้ ไปนอนกันให้หมดเลยนะ อุ้ย